ถ้าพูดถึงแบรนด์ที่อยู่คู่วงการก่อสร้างไทยมาอย่างยาวนานจนก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในใจช่างก่อสร้างและเจ้าของบ้าน ก็ต้องยกให้ปูนตราเสือค่ะ นอกจากสินค้าคุณภาพครองตลาดแล้วนะคะ ทางแบรนด์ปูนตราเสือเองก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เทคโนโลยี และเครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อยกระดับมาตรฐานงานก่อสร้างไทย และวันนี้บ้านและสวนของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะพาทุกคนไปสัมผัสนวัตกรรม ในงานอาสาเอ็กซ์โปสถาปนิก 68 บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากผู้บริหารตราเสือค่ะ ที่จะมาร่วมพูดคุยถึงเส้นทางการปรับตัว ที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ รวมไปถึงการก้าวกระโดดของเสือตัวนี้ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณนพพรเกรติบรรหาร Chief Marketing Officer Marketing and Branding Cement and Green Solution Business บริษัทผลิตภัณฑ์และวัสดุก่อสร้างจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณนพพร
สวัสดีครับคุณปลา
จริงๆ แล้วเนี่ยเราทราบกันดีว่าแบรนด์ปูนตาเสือก็อยู่คู่กับช่างไทยมายาวนานกว่า100 ปีเลย แล้วก็ยังครองอันดับหนึ่งได้อย่างแข็งแกร่งท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆ อยากจะรู้ว่าตาเสือเองมีความไม่ธรรมดาอะไร หรือว่ามีกลยุทธ์แนวคิดอะไรที่ทำให้เหนือกว่าคู่แข่งคะ
หลังจากสภาพการแข่งขันที่มันเพิ่มขึ้น แบรนด์ใหม่ๆออกมาสู่ตลาดมากขึ้น ถ้าเราไม่ปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแข่งกันได้ การแข่งขันคุณภาพเดียวไม่พอ ถ้าเราจะ refresh แบรนด์ตาเสือ เพื่อสร้างความแตกต่างเนี่ยเราจะต้องเป็น Product ที่ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ตาเสือทุกประเภท เราจะเป็น Product ที่เป็น Green Product เท่านั้น ปัจจุบันเราได้ EPD International รายแรกในประเทศไทย กลยุทธ์ที่ 2 ที่เราใช้คือ Multi Solution เราขายแอปพลิเคชันของการใช้งานในระบบผนังและพื้น การที่เรามี solution มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มาตอบสิ่งเหล่านี้ มันน่าจะทำให้ผู้บริโภคสะดวกสบายขึ้น อันที่ 3 เลยก็คือ Artful Architecture ตราเสือเราลุกขึ้นมาทำ differentiate เราสร้างไลฟ์สไตล์เราพยายามทำให้สินค้าเราเป็นสินค้าตกแต่งมากขึ้น การที่เราจะส่งมอบแบรนด์นี้ให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยเราต้องหาตัวเชื่อม เราใช้แบรนด์ commerce ในการส่งผ่านความเป็นแบรนด์ตาเสือสู่ผู้บริโภค เราจะส่งมอบสิ่งเหล่านี้ได้ เราต้องมีทักษะฝีมือแรงงานที่มีคุณภาพด้วย ตัว R เราคือ Raising Standard of Construction เรามีสถาบันเสือที่สอนทำระบบผนังระบบพื้นการใช้วัสดุอุปกรณ์สินค้าทำยังไงให้หน้างานทำงานสะดวกขึ้น มีคุณภาพใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่ถูกต้อง ขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้อง และส่งมอบคุณภาพเหล่านี้ให้กับผู้บริโภคให้ได้ เราพยายามที่จะยกระดับมาตรฐานฝีมือเหล่านี้ขึ้นมา ตัวสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของ Trusted Partnership ปัจจุบันเรามีผู้จำหน่ายมากกว่า 400 ราย จะดูแล ฐานร้านค้าปลีกกว่า 10,000 ร้านค้าที่จะส่งมอบสินค้าบริการถึงผู้บริโภค นอกจากเรื่องระบบจำหน่ายแล้วที่เรามีเราก็ต้องหา partner ที่จะมาช่วยเราเอาเทคโนโลยีพัฒนาสินค้าก็มีทีมงานที่จะเข้าไป engage ดูแล แล้วก็พัฒนาร่วมกัน
ค่ะ
นั้นแนวทางเราก็จะเป็น Smart Craftsmanship เราพยายามสร้าง Blue Ocean ใหม่ๆ ในตลาดก่อสร้างครับ
โอ้โห เรียกได้ว่ามีครบเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าตราเสือเองเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่แบรนด์ปูนซีเมนต์อย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นผู้นำนะคะในด้านของวงการการก่อสร้างให้เติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Smart Craftsmanship อีกด้วยที่มุ่งเน้นทั้งเรื่องของคุณภาพ นวัตกรรม ความสวยงาม แล้วก็ยังมีเรื่องของมาตรฐานในการก่อสร้าง แล้วก็ความไว้วางใจจากผู้ใช้งานด้วยนั่นเอง ต้องขอขอบคุณคุณนพพรเกรติบรรหารมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรารวมไปถึงนะคะทำให้เราได้เห็นแนวทางของการพัฒนาวงการอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้เรายังมีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือคุณโอบรรณาธิการบริหารบ้านและสวนและยังเป็นสถาปนิกอีกด้วยนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยถึงมุมมองการก่อสร้างยุคใหม่ ผ่านแนวคิด Smart Craftsmanship ตาเสือ ว่าแนวคิดนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการก่อสร้างและสถาปัตยกรรมอย่างไรบ้างค่ะ
Smart Craftsmanship ของเสือนะครับเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับวงการก่อสร้างไทยนะครับเพราะว่าการก่อสร้างออกแบบไม่ใช่แค่เรื่องของความแข็งแรงเท่านั้นแต่ว่าต้องตอบโจทย์ในเรื่องของความสวยงามฟังก์ชันความยั่งยืนแล้วก็เทคโนโลยีไปพร้อมกันด้วยครับ วัสดุก่อสร้างที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างปูนซีเมนต์คาร์บอนต่ำนะครับหรือว่าระบบการทำงานที่ทำงานให้เร็วขึ้นนะครับไม่ใช่แค่การเพิ่มประสิทธิภาพแต่ยังเปิดโอกาสให้นักออกแบบสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ดียิ่งขึ้นอีกครับ ที่สำคัญนะครับการยกระดับมาตรฐานทักษะฝีมือของแรงงานของช่างก่อสร้างนะครับจะช่วยให้การใช้วัสดุและการส่งมอบงานเป็นไปอย่างเชื่อมั่นนะครับการก่อสร้างที่ออกมาได้มีคุณภาพและก็ได้มาตรฐานนะครับสามารถจัดการได้ทั้งแรงงานต้นทุนและก็เวลา ในวันนี้ผมคิดว่าปูนตาเสือพร้อมปรับตัวเป็นมากกว่าผู้ผลิตปูนซีเมนต์แต่สามารถเข้าถึงชีวิตผู้คนแล้วจริงๆ
เราเชื่อว่าเสือมุ่งมั่นพร้อมก้าวกระโดดผ่านวิสัยทัศน์สร้างสรรค์ Smart Craftsmanship การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งจะช่วยยกระดับมาตรฐานและสร้างโอกาสใหม่ๆให้อุตสาหกรรมก่อสร้าง เพื่ออนาคตที่แข็งแกร่งและยั่งยืนค่ะ